เมื่อวานท่านนายกก็เหมือนจะพูดชัดว่าจะปรับครม.เศรษฐกิจ
ก็แต่ท่านนายกสิครับนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย
ท่านก็พร้อมที่จะรับ
โอ้เป็นเรื่องของท่านนายกครับไม่ใช่เรื่องพวกผมอะ
เรื่องการเมืองจะส่งผลส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจด้วยไหมคะ หลังจากนี้ค่ะ
การเมืองดีเนี่ยเศรษฐกิจก็จะดี สังคมก็จะดี นี่เป็นเรื่องปกติ ก็ฉะนั้นจะต้องพยายามดูแลการเมืองเนี่ยให้ดี โอเคนะครับ
ช่วงนี้ถือว่าการเมืองไหวไหมคะอาจารย์ ช่วงนี้การเมืองถือว่าไหวต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ค่อยถนัดการเมืองแล้วครับ
อาจารย์เมื่อวานเห็นนายกบอกว่าอาจารย์พร้อมทุกอย่างใช่ไหมครับ
ผมว่าพร้อมมาแต่ปีที่แล้ว
หมายถึงอาจารย์มีคนแทนแล้วเหรอคะที่บอกอายุมากอาจารย์
มาแล้วอยู่ที่นายกกันนะ
ท่านอายุมากแล้วนี่ท่านถอดใจแล้วเหรอคะหรือว่ายังไงคะท่าน
โอ้ใจผมถอดไปตั้งแต่หลายปีแล้ว
อาจารย์คะถ้าเกิดการปรับครมแล้วไม่มีไม่มีเอ่อเอ่อรัฐมนตรีในส่วนที่ท่านเป็นน้องๆของท่านดูแลอยู่ตรงนี้เนี่ย
คือถ้าถ้าถ้าท่านนายกเอา อ่ะ
ท่านจะยังอยู่ต่อไหมคะ ถ้าเกิดท่านยังอยู่
เป็นไปไม่ได้เลยนะผมจะบอกให้นะการที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย ท่านนายกก็ต้องดูให้ถ่องแท้ว่าใครจะทำอะไรเอาบ้านเมืองเป็นหลักนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับใครจะมาใครจะไปนี่เป็นเรื่องปกติ
แต่อาจารย์ก็
โอเคนะบ๊ายบายแล้ว
ท่านคะ
เฮ้ยระวังระวัง
ที่ผ่านมาท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐและวันนี้
ไม่ใช่แล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับ
ไม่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 
เหมือนเหมือนเป็ดนาฆ่าโคถือไหมอาจารย์
ไม่หรอกไม่หรอก
ทีมน้องๆอาจารย์รู้
คือเมื่อวานนี้เขาแถลงชัดเจนนะครับ พวกเขาร่วมกันก่อตั้งพรรคขึ้นมาก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน วันนี้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยก็ได้บรรลุแล้วเขาก็พร้อมที่จะไปทำหน้าที่อื่นเท่านั้นเอง
ในภารกิจของท่านเองนะคะบรรลุ
พอแล้วครับ
ภารกิจผมเหรอ
ของท่านตัวท่านสมคิดเอง
พอแล้วพอแล้ว
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีตอนนี้นะ โอเคนะครับ
ไม่ได้ให้ท่านน้อยใจอะไรใช่ไหมคะตอนนี้